สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมอีกเช่นเคยนะ Ban Light แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Dr.Stone ซีซั่น2ถ้าใครยังไม่เคยดูซีซั่น1ก็กดปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยครับโอเคครับทุกคนพร้อมกันแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยเรื่องเริ่มต่อจากซีซั่นที่แล้วเลยเซ็นคูเริ่มวางแผนการต่อสู้ในสงครามยุคหินท่ามกลางฤดูหนาวนี้ในทันทีด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็นปกคลุมไปด้วยหิมะแบบนี้ทำให้เซ็นคูเข้าใจเป็นอย่างดีว่าการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นนี้ต้องเป็นไปอย่างยากลำบากแน่นอนเซ็นคูจึงคิดค้นอาหารที่จะมาอบอุ่นร่างกายให้เราพวกพ้องของเขาในศึกครั้งนี้ก่อนด้วยเหตุนี้เองสิ่งแรกที่อาณาจักรวิทยาศาสตร์เริ่มสร้างขึ้นมาก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองแต่โดยการร่วมมือของทุกคนในอาณาจักรพวกเขาก็ได้รับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจนได้และในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานกับปาร์ตี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรูริลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้านคนก่อนเธอก็อดคิดไม่ได้จริงๆว่าสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้จะต้องมาพร้อมกับความเจ็บปวดหรือเปล่าเธอไม่อยากให้สงครามนี้เกิดขึ้นเลยแต่แล้วเซ็นคูก็ได้บอกกับรูริว่าไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่ายังไงเขาก็ไม่อยากเข่นฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองอยู่แล้วแผนการที่จะต่อสู้กับสึคาสะในครั้งนี้เซ็นคูเพียงแค่ต้องการยึดถ้ำปาฏิหาริย์ที่มีวัตถุดิบหลักในการทำน้ำยาคืนชีพเพียงเท่านั้นและในคืนก่อนที่สงครามในโลกยุคหินจะเริ่มขึ้นเกนนักจิตวิทยาผู้เปรียบเสมือนมือขวาของเซ็นคูก็ได้แอบมาพบกับเซ็นคูอย่างลับๆที่หอดูดาวดูเหมือนว่าเกนต้องการจะเสนอแผนการชั่วร้ายบางอย่างให้เซ็นคูรู้โดยแผนการนี้เกนบอกกับเซ็นคูว่าพวกเราทั้งคู่ต้องกลายเป็นตัวร้ายและตกนรกกันอย่างแน่นอนเซ็นคูไม่สนใจคำขู่ของเกนเลยเพราะว่าเขานั้นเชื่อว่าพระเจ้านั้นได้หายไปพร้อมกับโลกยุคหินแล้วนั่นเลยทำให้จากนั้นเกนก็ได้เริ่มอธิบายแผนการชั่วร้ายนี้ในทันทีเกนได้บอกกับเซ็นคูว่าเหตุผลเดียวที่ทำให้อาณาจักรสึคาสะดำรงอยู่ได้ก็เป็นเพราะว่าตัวสึคาสะนั่นเองสึคาสะเป็นผู้นำที่มีความแข็งแกร่งเขาสามารถล้มสิงโตได้ด้วยมือเปล่าโดยเสน่ห์ข้อนี้เองทำให้เขาเป็นคนที่ใครๆก็ต่างยอมรับที่จะติดตามไปด้วยดังนั้นเกนจึงเสนอกับเซ็นคูว่าถ้าฝ่ายเรามีคนที่มีเสน่ห์เทียบเท่าหรือมากกว่าสึคาสะล่ะจะเป็นยังไงด้วยเหตุนี้เองเกนจึงแสดงการปลอมเสียงเป็นริเดียนไวเบิร์กนักร้องชื่อดังในสมัย 3,700 ปีก่อนให้เซ็นคูฟังเซ็นคูเมื่อได้ยินเสียงของเกนเขาก็ตกใจมากเพราะเสียงที่เขาได้ยินจากปากของเกนนั้นมันเหมือนกับเสียงริเดียนไวเบิร์กนักร้องชื่อดังในอดีตไม่มีผิดแต่เซ็นคูก็ยังไม่มั่นใจว่าแผนการนี้มันจะได้ผลเกนจึงได้บอกกับเซ็นคูว่ายังไงเราก็มีแผ่นเสียงของจริงเป็นไม้ตายอยู่แล้วใช่แล้วครับแผ่นเสียงที่พ่อของเซ็นคูอัดไว้เมื่อ 3,700 ปีก่อนนั่นเองมันกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในคีย์หลักของแผนการครั้งนี้จากนั้นเกนก็ได้เริ่มอธิบายแผนต่อเกนตั้งใจจะปลอมเสียงเป็นริเดียนไวเบิร์กและส่งข้อความผ่านโทรศัพท์ที่เพิ่งสร้างเสร็จของเซ็นคูเพื่อบอกกับคนของอาณาจักรสึคาสะว่าตอนนี้อเมริกายังไม่สูญสิ้นและกำลังเร่งมือมาช่วยเหลือชาวญี่ปุ่นบนเกาะนี้อยู่เมื่อเซ็นคูฟังแผนนี้เสร็จเขาก็เข้าใจแล้วว่าแผนการของเกนครั้งนี้มันชั่วร้ายจริงๆกลอุบายสร้างความหวังลมๆแล้งๆครั้งนี้เป็นสิ่งที่เลวร้ายมากจนน่าตกนรกสุดๆแต่เซ็นคูก็ชอบแผนครั้งนี้มากเขาอนุมัติในทันทีเพราะแผนนี้จะไม่ทำให้ทั้งสองอาณาจักรต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันและในขณะนั้นเองโคมที่แอบฟังอยู่ก็ได้โผล่ขึ้นมา เขาไม่เข้าใจที่ทั้งสองคนคุยกันเลย เกนจึงอธิบายแผนการอย่างละเอียดอีกครั้ง ขั้นแรกพวกเขาจะต้องเอาโทรศัพท์ไปมอบให้กับสายลับของอาณาจักรวิทยาศาสตร์ที่อาณาจักรซึคาสะก่อน จากนั้นพวกเขาก็จะเรียกคนจากอาณาจักรซึคาสะมาฟังเสียงเรียนปลอมๆของเกน โดยที่เกนก็จะพูดถึงเรื่องที่อเมริกากำลังส่งคนมาช่วย เพื่อให้คนจากอาณาจักรซึคาสะเข้าใจว่าโรคนี้ยังไม่สูญสิ้น และมีความหวัง นั่นจะทำให้พวกคนจากอาณาจักรซึคาสะหมดศรัทธาและเลิกติดตามซึคาสะไปในที่สุด แต่โคมนั้นก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าถ้าดันความแตกขึ้นมาแล้วจะทำยังไง เซ็นคูจึงได้บอกกับโคมว่าไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอก ถ้าความแตกขึ้นมาจริงๆ เขากับเกนก็แค่จะกลายเป็นตัวร้ายจากโลกเก่าเพียง2คนเท่านั้นที่จะถูกเกลียด โคมเมื่อได้ยินอย่างนั้น เขาก็เข้าใจแล้ว เขาจึงได้ตะเบงเสียงออกมาว่า พูดอะไรกัน ฉันก็ได้ยินแผนนั้นหมดแล้ว ไม่ใช่แค่นาย2คนหรอกที่จะกลายเป็นตัวร้ายน่ะ แต่เป็น3ต่างหาก ด้วยเหตุนี้เอง แผนการของ3วายร้ายจึงได้เริ่มขึ้น ในเช้าวันต่อมาอาณาจักรวิทยาศาสตร์ได้เริ่มแผนการแรกในทันที เซ็นคูได้จัดตั้งทีมที่จะนำโทรศัพท์ไปส่งให้กับสายลับไทจูและยูซุริฮะที่อาณาจักรซึคาสะขึ้นมา โดยทีมจัดส่งโทรศัพท์นี้ก็ประกอบไปด้วย3คน คนแรกโคม รับหน้าที่วิศวกรดูแลโทรศัพท์ คนที่2แม็กมารับหน้าที่ขนส่งแบกโทรศัพท์ไป และคนที่3คนสุดท้ายเกนจะเป็นคนบอกทางไปอาณาจักรซึคาสะเอง และก่อนอื่นก่อนที่พวกเขาจะส่ง3สหายนี้ไปอาณาจักรซึคาสะ ปัญหาแรกที่พวกเขาต้องจัดการก่อนนั้นก็คือโฮมุระหญิงสาวผมชมพูผู้สอดแนมจากอาณาจักรซึคาสะ โฮมุระนั้นเธอแอบดูการเคลื่อนไหวของอาณาจักรวิทยาศาสตร์อยู่ตลอดเวลา การที่พวกเขาจะส่งโทรศัพท์ไปอาณาจักรซึคาสะโดยไม่ให้โฮมุระรู้ตัวนั้นจำเป็นจะต้องมีแผนการที่ดีก่อน และนั่นเองเซ็นคูก็ได้คิดแผนนั้นไว้แล้ว เซ็นคูได้ทำการกดปุ่มระเบิดเสียงที่แอบสร้างขึ้นมาในทันที นั่นเลยทำให้รอบๆอาณาจักรวิทยาศาสตร์มีเสียงดังและฝุ่นควันจากระเบิดคุ้งกระจายเต็มไปหมด และด้วยจังหวะนี้เองมันก็ได้บดบังพวกโคมที่จะไปส่งโทรศัพท์ให้แนบเนียนไปกับควันหิมะและลอดพ้นจากสายตาโฮมุระจนได้ ดูเหมือนว่าการลอบส่งทีมไปติดตั้งโทรศัพท์นี้จะสำเร็จแล้ว แต่ทางด้านอาณาจักรวิทยาศาสตร์ก็ยังต้องดำเนินแผนการต่อไปกันอยู่ นั่นก็คือ ตอนนี้โดยเสียงระเบิดที่ดังขึ้นหลายแห่งเมื่อกี้นี้เองโฮมุระหน่วยสอดแนมจากอาณาจักรซึคาสะจึงต้องออกไปตรวจสอบว่าเป็นเสียงของอะไร เซ็นคูจึงได้ใช้จังหวะนี้ส่งโคฮาคุไปรอบจับตัวโฮมุระไว้ แต่การจับตัวโฮมุระหน่วยสอดแนมจากอาณาจักรซึคาสะนี้มันก็ไม่ง่ายเลยครับ เพราะว่าเมื่ออดีต 3,700 ปีก่อนนั้น เธอคืออดีตนักแข่งยิมนาสติกเบอร์ต้นๆ เธอจึงคล่องแคล่วและจับตัวได้ยากมาก แต่แล้วเซ็นคูก็เข้าใจอยู่แล้ว ว่าการจับตัวหน่วยสอดแนมที่ซึคาสะอุตส่าห์ส่งมานี้ก็คงไม่ง่ายอยู่แล้ว เขาจึงได้เตรียมการรับมือไว้ก่อน เซ็นคูได้พุ่งเข้าหาโฮมุระและโยนสิ่งประดิษฐ์ที่แอบซุ่มสร้างใส่โฮมุระทันที และสิ่งประดิษฐ์นั้นก็คือระเบิดแสงนั่นเอง โดยเหตุนี้เองโฮมุระจึงได้หยุดชะงักไปเพราะระเบิดแสงของเซ็นคู เธอจึงเป็นเป้านิ่งและถูกเซ็นคูจับตัวจนได้ แต่แล้วด้วยพละกำลังอันน้อยนิดของเซ็นคู โฮมุระก็สะบัดตัวหนีไปได้อย่างง่ายดาย นั่นเลยทำให้จากนั้นโฮมุระจึงได้มีเวลาพบสิ่งที่ผิดสังเกต นั่นก็คือเธอพบว่ามี3คนหายไปจากที่นี่ โคม แมกมา และเกนไม่ได้อยู่ที่นี่ โฮมุระเรียบเรียงเรื่องราวที่น่าจะเกิดขึ้น และเธอก็เข้าใจแล้วว่าพวกเซ็นคูต้องกำลังส่งทั้ง3คนนั้นไปทำภารกิจลับบางอย่างที่อาณาจักรซึคาสะแน่นอน โฮมุระเมื่อเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เธอก็รีบพุ่งตรงกลับไปอาณาจักรซึคาสะในทันที ดูเหมือนว่าตอนนี้อาณาจักรวิทยาศาสตร์กำลังแย่แล้วครับถ้าโฮมุระเดินทางกลับไปได้และพบกับพวกโคมแผนทุกอย่างจะต้องพังเละไม่เป็นท่าอย่างแน่นอนแต่ก็อีกตามเคยครับเซ็นคูเตรียมแผนรับมือในครั้งนี้ไว้แล้วเขาได้แอบติดผงเรืองแสงบนตัวโฮมุระไว้ก่อนหน้านี้แล้วดังนั้นการสะกดรอยตามเพื่อไปหยุดโฮมุระนั้นจึงเป็นเรื่องที่ง่ายมากแต่แน่นอนครับว่าแม่สาวสอดแนมสุดชาญฉลาดคนนี้เธอก็ได้ไหวตัวทันก่อนนั่นเลยทำให้เช้าวันต่อมาเธอจึงได้ล้างผงเรืองแสงนั้นออกจนหมดเซ็นคูเมื่อรู้อย่างนั้นเขาก็เข้าใจแล้วว่าไม่สามารถตามตัวโฮมุระได้ทันเวลาแล้วเซ็นคูจึงได้เปลี่ยนแผนเป็นให้ฝั่งสามสหายที่กำลังถูกไล่ตามนั้นหันกลับมาจับตัวโฮมุระแทนเซ็นคูได้ส่งข้อความเป็นแผนการผ่านรหัสมอสไปที่โทรศัพท์ให้เกนรู้โดยที่เซ็นคูไม่โทรไปที่โทรศัพท์โดยตรงนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้โฮมุระรู้ตัวทันก่อนและด้วยรหัสมอสที่เซ็นคูส่งแผนการต่างๆไปให้เกนนี้เองเกนก็ได้ดำเนินแผนการในทันทีเกนได้หลอกล่อให้โฮมุระเข้าไปทำลายเสาสัญญาณปลอมที่ติดตั้งไว้เพื่อเป็นกับดักและนั่นเองก็โฮมุระจะรู้ตัวว่ามันเป็นของปลอมก็สายไปซะแล้วครับเธอติดกับดักของอาณาจักรวิทยาศาสตร์เข้าแบบจังๆ โดยเหตุนี้เองครับทีมติดตั้งโทรศัพท์จึงเดินทางถึงอาณาจักรสึคาสะอย่างปลอดภัยและเมื่อถึงอาณาจักรสึคาสะพวกเขาทั้ง3คนก็ไม่รอช้ารีบติดตั้งโทรศัพท์ในทันทีและสถานที่ที่ติดตั้งโทรศัพท์ก็คือหลุมศพปลอมของเซ็นคูนั่นเองดูเหมือนว่ามันจะเหมาะสมมากครับเพราะด้วยหลุมศพนี้เองก็จะทำให้พวกอาณาจักรสึคาสะไม่สงสัยว่าไทจูกับยูซึริฮะคุยกับใครเพราะว่ามันก็ดูเหมือนไทจูกับยูซึริฮะมาคำควรคุยกับคนตายเพียงเท่านั้นและเหตุผลที่อาณาจักรสึคาสะมีหลุมศพเซ็นคูนั้นก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้สึคาสะเข้าใจว่าเซ็นคูตายไปแล้วเขาจึงให้ไทจูกับยูซึริฮะสร้างหลุมศพนี้ขึ้นมาได้และนั่นเองในที่สุดทีมติดตั้งโทรศัพท์ก็ทำงานกันจนสำเร็จจนได้ซึ่งสุดท้ายดูเหมือนว่าเสียงการขุดเจาะของพวกเขามันจะดังจนไปเข้าหูของอาณาจักรสึคาสะก็ตามแต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าข้างล่างหลุมฝังศพเซ็นคูนั้นมีโทรศัพท์ฝังอยู่แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามพวกเขาทั้ง3คนก็ยังต้องวิ่งหนีตายกันเพื่อกลับไปที่อาณาจักรวิทยาศาสตร์อยู่ดีแต่ด้วยเหตุนี้เองในที่สุดสายลับของอาณาจักรวิทยาศาสตร์หรือเพื่อนรักที่สุดของเซ็นคูไทจูและยูซึริฮะก็สามารถติดต่อกับเซ็นคูที่อาณาจักรวิทยาศาสตร์ได้แล้ว ดูเหมือนว่าก้าวแรกของสงครามก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว และที่ไทจูกับยูซุริฮะรู้ว่ามีโทรศัพท์อยู่ข้างใต้หลุมฝังศพนั้น ก็เป็นเพราะว่าพวกเขาทั้งคู่มาเยี่ยมหลุมฝังศพเซ็นคูทุกวัน พวกเขาเลยสังเกตเห็นรอยการขุดเจาะนั่นเลยทำให้พวกเขาจึงได้รู้ว่าเซ็นคูต้องมาทำอะไรบางอย่างกับหลุมฝังศพแน่นอน และตอนนี้เซ็นคูก็พร้อมดำเนินแผนขั้นต่อไปแล้วเซ็นคูได้บอกให้ไทจูพาใครสักคนก็ได้ในอาณาจักรสึคาสะมาที่นี่ แต่ก่อนที่ไทจูจะตอบตกลงนั้น เขาก็ได้ถามเซ็นคูอย่างแน่วแน่ว่าวิธีการนี้คือสันติวิธีใช่ไหม แน่นอนครับว่าใช่ นั่นเลยทำให้ไทจูเข้าใจแล้ว และทำตามคำสั่งของเซ็นคู แต่ก่อนอื่นนั้นเซ็นคูได้บอกว่าเราจะเริ่มแผนการก็ต่อเมื่อสามสหายที่ไปติดตั้งโทรศัพท์กลับมาก่อน แต่นั่นก็แย่หน่อยครับเพราะดูเหมือนว่าสามสหายนั้นจะถูกคนของอาณาจักรสึคาสะไล่ตามอยู่ และคนที่ไล่ตามพวกโคมอยู่ก็คืออุเคียว มือซ้ายของสึคาสะที่มีประสาทการได้ยินเป็นเลิศ เนื่องจากอดีตเขาคือนักฟังเสียงวัตถุผ่านคลื่นโซนาใต้ทะเลนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เองโคมจึงเข้าใจแล้วว่าการหนีให้พ้นจากอูเคียวทั้ง 3 คนนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก โคมจึงตัดสินใจเป็นตัวล่อกับแมกมาเพื่อให้เกนได้หนีกลับไปที่ฐานอย่างปลอดภัย เพราะว่าโคมรู้ดีว่าเกนนั้นจำเป็นกับแผนขั้นต่อไป มากที่ต้องปลอมเสียงเป็นลิเลียนไวเบิร์กด้วยเหตุนี้เองเกนจึงได้กลับไปที่ฐานได้อย่างปลอดภัยและจากนั้นแผนการขั้นต่อไปก็ได้เริ่มขึ้นไทจูได้พาคนของอาณาจักรสึคาสะคนแรกมาที่โทรศัพท์และคนแรกที่ไทจูเลือกมาก็คือนิกกี้สาวอึดผู้ได้รับหน้าที่เป็นยามเฝ้าไทจูกับยูซุริฮะนั่นเองนิกกี้นั้นเป็นคนที่เคร่งครัดในหน้าที่มากเขาไม่ฟังคำขอร้องจากไทจูเลยที่อยากให้เขาเข้าไปใกล้หลุมศพของเซ็นคูแต่แล้วนิกกี้ก็ได้ใจอ่อนในความมุ่งมั่นของไทจูและนั่นเองเมื่อนิกกี้เข้าไปใกล้หลุมศพของเซ็นคูเสียงโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้นนิกกี้ตกใจกับสิ่งที่ได้ยินมากและในขณะนั้นเองเกนก็ได้ปลอมเสียงเป็นลิเลียนไวเบิร์กและเริ่มแผนการต่อในทันทีเมื่อนิกกี้ได้ยินเสียงของลิเลียนไวเบิร์กนักร้องชื่อดังในอดีตนั้นเธอก็ได้ร้องไห้ออกมาไม่หยุดเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าความจริงแล้วนิกกี้เธอคือแฟนตัวยงของลิเลียนไวเบิร์กนั่นเองดูเหมือนว่าพวกเซนคูจะดวงซวยสุดๆที่ดันเจอเข้ากับแฟนพันธุ์แท้ลิเลียนไวเบิร์กเป็นคนแรกพวกเซนคูนั้นพยายามตอบคำถามมากมายจากนิกกี้เพื่อให้นิกกี้เชื่อว่านี่คือลิเลียนไวเบิร์กตัวจริงแต่สุดท้ายแล้วนิกกี้ก็สามารถจับได้ว่านี่คือเสียงปลอมของลิเลียนไวเบิร์กเกนที่เป็นคนปลอมเสียงก็เข้าใจสถานการณ์นี้ดีว่ามันเลวร้ายแค่ไหนทุกอย่างที่ทำมาทั้งหมดมันกำลังจะพังลงแล้วแต่ในจังหวะนี้เองเซนคูก็ได้เปิดเพลงของลิเลียนไวเบิร์กของจริงขึ้นมานิกกี้ที่ได้ยินก็รู้ได้ในทันทีว่าถึงเมื่อกี้จะเป็นเสียงปลอมแต่เสียงเพลงนี้เป็นของจริงแน่นอนนิกกี้จึงได้ถามเซนคูต่อว่าอาณาจักรวิทยาศาสตร์สามารถชุบชีวิตเพลงอื่นของลิเลียนขึ้นมาได้ไหมแน่นอนครับว่าเซนคูตอบด้วยความจริงใจว่าไม่ได้แต่เซนคูนั้นก็ยังขอสัญญากับนิกกี้ว่าด้วยพลังของวิทยาศาสตร์ที่เขามีเขาจะปกป้องเสียงเพลงสุดท้ายนี้ของลิเลียนไวเบิร์กไว้ให้ได้นิกกี้เมื่อได้ยินอย่างนั้นเธอก็เชื่อมั่นในทันทีว่าเซนคูจะไม่โกหกเขาอย่างแน่นอนและนั่นเองจึงทำให้ตอนนี้อาณาจักรวิทยาศาสตร์เลยได้ขนสอดแนมไทจูอย่างนิกกี้มาเป็นพวกจนได้และจากนั้นนิกกี้ก็ได้ฟังเรื่องราวและแผนการทั้งหมดของเซนคูเมื่อเธอฟังจบเธอก็ได้เตือนเซนคูอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือการเปิดเพลงของลิเลียนไวเบิร์กเพื่อให้คนของอาณาจักรสึคาสะมาเป็นพวกทีละคนนั้นมันเสี่ยงเกินไปเพราะมือซ้ายของสึคาสะอย่างอูเคียวจะต้องได้ยินเสียงเพลงนี้เข้าสักวันแน่นอนเนื่องจากอูเคียวเป็นคนที่มีประสาทการได้ยินที่ดีมากตัดภาพกลับมาที่ด้านโคมดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วโครมจะถูกอูเคียวจับตัวได้แล้วส่วนแมกมานั้นก็หนีไปได้เนื่องจากโคมยอมเป็นตัวล่อให้และนั่นเองจึงทำให้ด้านอาณาจักรวิทยาศาสตร์เลยได้ทราบข่าวว่าโคมถูกสึคาสะจับตัวไปแล้วเซนคูเมื่อรู้เรื่องนี้จึงเร่งสร้างสิ่งประดิษฐ์ชิ้นต่อไปในทันทีและสิ่งประดิษฐ์นั้นก็คือรถยนต์นั่นเองตัดภาพกลับมาที่โคมอีกครั้งดูเหมือนว่าโคมกำลังถูกสึคาสะเค้นข้อมูลอย่างหนักถึงแผนการของอาณาจักรวิทยาศาสตร์แต่แน่นอนครับว่าสุดท้ายแล้วโครมก็ไม่ปริปากบอกแผนการของอาณาจักรวิทยาศาสตร์ออกไปเลยดังนั้นโคมจึงถูกเฮียวกะมือขวาของสึคาสะปล่อยตกหน้าผาในทันทีเพราะดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีประโยชน์อะไรแล้วและในขณะนั้นเองสึคาสะที่ได้เห็นแววตาสุดท้ายของโคมขณะกำลังตกจากหน้าผาเขาก็เข้าใจแล้วว่าไม่สามารถเค้นข้อมูลอะไรจากชายคนนี้ได้จริงๆสึคาสะจึงได้ช่วยชีวิตโคมไว้และนำตัวโคมไปขังแทนเฮียวกะมือขวาของสึคาสะเมื่อรู้ว่าไม่สามารถได้ข้อมูลอะไรจากโคมแล้วเขาจึงหันไปถามอุเคียวโดยเฮียวกะจึงได้ถามอุเคียวว่า ไปเจอโคมเข้าที่ไหน โคมที่ได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจมากเพราะถ้าอุเคียวบอกว่าเจอโคมที่ใกล้ๆหลุมฝังศพเซ็นคูแล้วก็พวกสึคาสะก็จะต้องไปตรวจสอบที่นั่นจนพบเข้ากับโทรศัพท์อย่างแน่นอนและทุกอย่างก็จะจบเฮแต่สุดท้ายอุเคียวกลับตอบเฮียวกะว่าเจอโคมใกล้ๆกับถ้ำปาฏิหาริย์ซะอย่างนั้นนั่นยิ่งทำให้โคมตกใจหนักขึ้นไปอีกว่าทำไมอุเคียวต้องหลอกพวกตัวเองด้วยดูเหมือนว่าในอาณาจักรสึคาสะจะมีหนอนบอนไส้แฝงตัวอยู่ใกล้ๆซะแล้วและในระหว่างที่เซ็นคูกำลังสร้างรถยนต์ให้สมบูรณ์ซุยกะก็ได้แอบเข้าไปสอดแนมในอาณาจักรสึคาสะและก็พบที่คุมขังโคมจนได้ด้านโคมเองก็เห็นซุยกะเหมือนกันและโคมก็รู้ดีว่านี่เป็นแผนของสึคาสะสึคาสะตั้งใจไม่ฆ่าเขาและขังเขาไว้ที่นี่แทนก็เพื่อให้พวกเซ็นคูตามมาช่วยและโดนกับดักมากมายข้างหน้าคุกนี้เล่นงานตัดภาพกลับมาที่ด้านเซ็นคูในที่สุดรถยนต์ขั้นสมบูรณ์ก็เสร็จแล้วมันคือรถยนต์หุ้มเกราะหรืออีกชื่อก็คือรถถังนั่นเองเซ็นคูพร้อมแล้วที่จะเอารถถังอันนี้ไปช่วยโคมตัดภาพกลับมาที่ด้านโคมอีกครั้งโคมนั้นเมื่อประเมินสถานการณ์แล้วเขาก็พบว่าการที่จะให้พวกเซ็นคูมาช่วยเขานั้นมันอันตรายเกินไปมีกับดักมากมายรออยู่ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือเขาต้องแหกคุกนี้ไปให้ได้ด้วยตัวเองนั่นเลยทำให้จากนั้นโคมจึงตั้งใจหาวิธีแหกคุกมากมายแต่ด้วยอุปกรณ์รอบตัวตอนนี้มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะหนีออกจากห้องขังไม้ไผ่นี้และแถมข้างนอกนั้นยังมียามอีกมากมายพร้อมทั้งอดีตตำรวจฝีมือดีอย่างโยเป็นหัวหน้าผู้คุมที่นี่อีกแต่แล้ววันนี้เองโคมจึงได้ทำอะไรสักอย่างเขาจึงได้ขอยามหน้าประตูไปชิงช่องและในจังหวะนี้เองโคมก็ได้แอบเอาหญ้ากับกิ่งไม้ติดตัวมาด้วยเขาหวังว่ามันจะใช้จุดไฟและหนีออกไปจากห้องขังไม้ไผ่นี้ได้แต่นั่นก็เป็นไปไม่ได้เลยโคมจึงหมดหวังมากแต่ในคืนนี้เองก็ได้มีคนแอบนำแบตเตอรี่วัตถุดิบที่น่าจะเพิ่มการจุดไฟได้มาให้โคมโคมเมื่อได้แบตเตอรี่ปริศนามาเขาก็ไม่รอช้ารีบใช้มันจุดไฟเพื่อแหกคุกในทันทีแต่สุดท้ายแสงไฟมันก็จ้าเกินไปหัวหน้าผู้คุมโยเห็นแสงไฟนี้จึงรีบเข้ามาหยุดโคมในทันทีโยที่เหลือบไปเห็นใบไม้กับกิ่งไม้เขาก็เข้าใจว่าโคมใช้ของพวกนี้จุดไฟขึ้นมาโยจึงอดขำไม่ได้ที่โคมอุตส่าห์พร่ำเรื่องวิทยาศาสตร์ตั้งมากแต่ดันใช้เทคนิคกระจ้อยร่อยแค่นี้ในการคิดจะแหกคุกโคมโกรธมากแต่เขาก็ต้องแกล้งโง่ต่อไปเพื่อไม่ให้อดีตตำรวจฝีมือดีอย่างโยจับได้ว่ามีแบตเตอรี่ซ่อนอยู่และในที่สุดโคมก็ได้ใช้วิทยาศาสตร์ที่ร่ำเรียนมาจากเซ็นคูทั้งหมดพร้อมกับแบตเตอรี่ปริศนาสร้างอุปกรณ์แหกคุกขึ้นมาได้สำเร็จด้วยเหตุนี้เองโคมจึงพังห้องขังไม้ไผ่และออกมาได้และด้วยระหว่างที่โคมอยู่ในคุกนั้นเขาก็ไม่ได้ทำให้เวลาสูญเปล่าเลยสักวินาทีเดียวโคมจำกับดักให้อยู่หน้าคุกได้หมดเลยนั่นเลยทำให้การหนีของเขาเป็นไปได้อย่างง่ายดายมากเนื่องจากว่าไม่มียามคนไหนกล้าตามโคมไปเลยเพราะยามทุกคนนั้นกลัวจะเหยียบโดนกับดักที่วางไว้แต่ในจังหวะนี้เองก็มีหนึ่งคนที่ไม่สนกับดักพวกนั้นแล้วนั่นก็คือหัวหน้าผู้คุมโยนั่นเองโยเข้าใจเรื่องนี้ดีว่าถ้าเขาปล่อยให้โคมหนีไปได้สึคาสะต้องโกรธเขามากอย่างแน่นอนโยจึงรีบพุ่งตามจับโคมอย่างสุดชีวิตและโคมก็โชคร้ายจริงๆครับเพราะทางที่เขาวิ่งมานั้นมันดันเป็นทางตันซะอย่างนั้นดูเหมือนว่าโคมจะหมดหนทางหนีแล้วเนื่องจากข้างหลังของเขาก็เป็นหน้าผาส่วนข้างหน้าของเขาคือโยอดีตตำรวจฝีมือดีของยุคเก่าโคมที่หมดหนทางหนีแล้วเขาจึงได้ใช้อุบายที่ร่ำเรียนมาจากเกณฑ์หลอกล่อโยแทนโคมได้แอบเอาใบไม้ที่เก็บระวางไปชิงช่องคราวที่แล้วกินเข้าไปในปากและด้วยสีของใบไม้ที่พอเวลาเคี้ยวแล้วนั้นมันจะออกมาเป็นสีแดงฉูดฉาดเหมือนกับเลือดโคมจึงได้หลอกโย ว่าเขาเป็นโรคร้ายที่สามารถติดต่อกันได้อย่างรุนแรงโยเชื่อเรื่องนั้นในทันทีเนื่องจากเขามีสมองที่น้อยนิดโครมจึงได้โอกาสพ่นเลือดปลอมใส่โยและใช้จังหวะนี้โจมตีจุดยุทธศาสตร์ของโย และในที่สุดโครมก็แหกคุกได้สำเร็จโดยเหตุนี้เองโครมจึงกลับไปหาเซนคูได้อย่างปลอดภัยและตอนนี้อาณาจักรวิทยาศาสตร์ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเซนคูจึงได้เริ่มประกาศแผนการในศึกครั้งสุดท้ายในทันทีโดยแผนนี้ก็คืออาณาจักรวิทยาศาสตร์จะใช้รถถังที่เพิ่งได้มาเข้าบุกถ้ำปาฏิหาริย์ตรงๆเลยและจากนั้นเมื่อสามารถยึดถ้ำปาฏิหาริย์ได้แล้วเซนคูก็จะใช้วัตถุดิบสำคัญในถ้ำปาฏิหาริย์สร้างระเบิดไดนาไมต์ออกมาและตอนนั้นเองเมื่อระเบิดไดนาไมต์สำเร็จชัยชนะของอาณาจักรวิทยาศาสตร์ก็จะเกิดขึ้นในทันทีส่วนทางด้านแผนหลอกล่อของเกณฑ์ณตอนนี้ก็กำลังดำเนินไปได้ด้วยดีพวกสึคาสะหลายคนเริ่มแปรพักมาอยู่ฝ่ายอาณาจักรวิทยาศาสตร์แล้วและในช่วงจังหวะนี้เองสิ่งที่นิกกี้เตือนเซนคูในตอนแรกนั้นก็ได้เกิดขึ้นอูเคียวมือซ้ายของสึคาสะได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้าจนได้และเมื่ออูเคียวเดินมาที่โทรศัพท์เขาก็รู้ได้ในทันทีว่านี่ไม่ใช่เสียงของริเรียนไวเบิร์กแต่นี่เป็นเสียงของเกณฑ์เพราะเขาจำคืนเสียงของเกณฑ์ได้เกณฑ์เมื่อได้ยินอย่างนั้นเขาก็ยอมแพ้แล้วกับการปลอมเสียงแต่เขาก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเมื่อกี้อูเคียวถึงต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษออกมาในตอนที่เปิดโปงเรื่องเสียงริเรียนตัวปลอมเซนคูเมื่อได้ยินอย่างนั้นเขาก็เข้าใจแล้วดูเหมือนว่าอูเคียวจะไม่ได้ต้องการทำให้แผนของอาณาจักรวิทยาศาสตร์พังและก็ดูเหมือนว่าอูเคียวนี่แหละที่เป็นคนให้แบตเตอรี่ปริศนากับโคมจนโคมสามารถใช้มันแหกคุกออกมาได้สำเร็จอูเคียวเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็ได้หัวเราะออกมาพร้อมยอมรับในตัวเซนคูจริงๆที่เข้าใจทุกอย่างได้รวดเร็วขนาดนี้แต่อูเคียวก็ยังบอกกับเซนคูว่าอย่าเข้าใจผิดฉันไม่ใช่ศัตรูของนายก็จริงแต่ฉันก็ไม่ใช่มิตรของนายเหมือนกันและจากนั้นอูเคียวก็ได้บอกว่าเขาแอบสะกดรอยตามสายลับของอาณาจักรวิทยาศาสตร์มาตลอดเวลาและเขาก็สงสัยอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องที่ยูซึริฮะเอาร่างคนที่สึคาสะทำลายไปแล้วมาเรียงใหม่อูเคียวสงสัยในเรื่องนี้เลยถามเซนคูว่าแต่เขาเข้าใจไม่ผิดนั่นคือนายต้องการชุบชีวิตคนพวกนั้นใช่ไหมเซนคูและนั่นก็ใช่ครับเซนคูให้ภารกิจลับยูซึริฮะหนึ่งอย่างนั่นก็คือเซนคูมอบหมายให้ยูซึริฮะคอยประกอบคนที่สึคาสะทำลายไปเพื่อวันหนึ่งเมื่ออาณาจักรวิทยาศาสตร์ชนะคนพวกนั้นก็จะได้ถูกชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งอูเคียวดีใจมากที่ได้ยินอย่างนั้นแม้ในสถานการณ์แบบนี้อูเคียวก็คิดไม่ถึงจริงๆว่าเซนคูก็ยังไม่ยอมแพ้และยังคิดที่จะช่วยมนุษยชาติทั้งหมดอีกในขณะที่อูเคียวนั้นกลัวสึคาสะมากจนได้แต่ยืนมองสึคาสะฆ่าคนไปเรื่อยๆดังนั้นตอนนี้อูเคียวจึงอยากถามเซนคูให้แน่ใจอีกครั้งว่าสงครามของอาณาจักรวิทยาศาสตร์จะไม่มีใครต้องตายใช่ไหมเพราะเขาไม่อยากเห็นใครต้องตายไปต่อหน้าต่อตาอีกแล้วเซนคูเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็ได้ตอบตกลงเพราะนั่นเป็นอุดมการณ์ของอาณาจักรวิทยาศาสตร์ตั้งแต่แรกแล้วโดยเหตุนี้เองอาณาจักรวิทยาศาสตร์จึงได้มือซ้ายของอาณาจักรสึคาสะอย่างอูเคียวมาเป็นพวกจนได้และตอนนี้กำลังพลของอาณาจักรวิทยาศาสตร์ก็มีมากพอพร้อมทำศึกสุดท้ายเพื่อยึดถ้ำปาฏิหาริย์แล้วตัดภาพกลับมาทางด้านสึคาสะกับมือขวาเฮียวกะสึคาสะนั้นได้เดินไปที่สุสานเพื่อหวังจะฝังหน้ากากของโยเพื่ออาลัยให้กับโยที่ตายไปแล้วโดยความจริงก็คือหัวหน้าผู้คุมโยเนี่ยเขาไม่รู้จะหนีความผิดที่ปล่อยให้โคมหลุดออกไปได้ยังไงเขาเลยได้บอกให้ลูกน้องไปบอกกับสึคาสะให้หน่อยว่าเขาได้ตายไปแล้วโดยเหตุนี้เองสึคาสะจึงได้เดินทางมาที่หลุมศพและก็ด้วยความบังเอิญนี้เองสึคาสะก็บังเอิญเห็นโทรศัพท์บนหลุมฝังศพของเซนคูจนได้แต่ตอนนี้สึคาสะก็รู้ตัวสายไปซะแล้วเพราะเซนคูได้ทำการบุกไปที่หน้าถ้ำปาฏิหาริย์แล้ว และในที่สุดเซ็นคูก็ยึดถ้ำปาฏิหาริย์ได้สำเร็จเมื่อยึดคืนถ้ำปาฏิหาริย์กลับมาได้เซ็นคูก็ไม่รอช้าเขารีบเร่งทำระเบิดไดนาไมต์ในทันทีเพื่อหวังเอามาต่อกรกับสึคาสะแต่นั่นมันก็สายไปซะแล้วอุเคียวที่ได้ยินเสียงฝีเท้าจากระยะไกลก่อนก็ได้ตะโกนอย่างสุดชีวิตว่าให้ทุกคนหนีไปเพราะตอนนี้สองสัตว์ประหลาดของอาณาจักรสึคาสะมาถึงที่นี่แล้ว ดูเหมือนว่าชัยชนะของอาณาจักรวิทยาศาสตร์จะกลายเป็นศูนย์แล้วเพราะถ้าวัดเรื่องพละกำลังเพียงแค่สึคาสะคนเดียวก็สามารถถล่มอาณาจักรวิทยาศาสตร์ลงได้อย่างง่ายดายแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามแรงใจของคนในอาณาจักรวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่ยอมแพ้พวกเขาพุ่งเข้าสู้กับสองสัตว์ประหลาดสึคาสะกับเฮียวกะอย่างดุเดือดแต่ด้วยพละกำลังที่แตกต่างกันผลการต่อสู้นี้มันก็รู้ผลกันไปตั้งนานแล้วแต่ทุกคนก็ยังเข้าสู้ถ่วงเวลาให้เซ็นคูอย่างต่อเนื่องจนในที่สุดสิ่งประดิษฐ์ที่จะมากอบกู้สถานการณ์ก็ได้สำเร็จจนได้ระเบิดไดนาไมต์ในโลกยุคหินถือกำเนิดแล้ว นั่นเลยทำให้จากนั้นเซ็นคูที่ถือไพ่ตายอยู่เลยได้ขอเจรจากับสึคาสะเซ็นคูรู้มาว่าในสมัยก่อนที่สึคาสะลงแข่งขันชกต่อยมากมายนั้นก็เป็นเพราะว่าสึคาสะตั้งใจหาเงินไปรักษาน้องสาวที่นอนป่วยอยู่เซ็นคูจึงได้บอกกับสึคาสะว่าเขาสามารถรักษาน้องสาวของสึคาสะได้เพราะน้ำยาคืนชีพนี้มันมีผลการฟื้นฟูอยู่มันอาจจะสามารถรักษาอาการโคม่าของน้องสาวสึคาสะได้โดยข้อเสนอของเซ็นคูก็คือเขาจะหาน้องสาวของสึคาสะให้เจอแล้วชุบชีวิตให้และกับการที่สึคาสะต้องยอมสงบศึกระหว่างสองอาณาจักรลงตรงนี้สึคาสะเมื่อได้ยินอย่างนั้นจึงได้ถามเซ็นคูว่ามีหลักฐานไหมว่าจะสามารถช่วยน้องสาวของเขาได้สำเร็จเซ็นคูตอบด้วยความจริงใจว่ามันไม่มีหรอกแต่ถึงอย่างนั้นเซ็นคูก็ยังยืนยันว่าเขาไม่เอาวิทยาศาสตร์มาโกหกอย่างแน่นอนสึคาสะเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็เข้าใจแล้วสึคาสะเชื่อใจเซ็นคูเขาตอบตกลงการต่อสู้ของสองอาณาจักรจึงหยุดลงในทันทีและในที่สุดการขุดค้นรูปปั้นของน้องสาวสึคาสะก็ได้เริ่มขึ้นดูเหมือนว่าไดนาไมต์ของเซ็นคูจะถูกสร้างมาเพื่อการนี้สุดท้ายแล้วนั่นเลยทำให้เราได้รู้ว่าการสร้างระเบิดไดนาไมต์นี้ขึ้นมานั้นมันจะถูกเอามาใช้ทำสงครามหรือเอามาทำประโยชน์อย่างการขุดเหมืองมันก็อยู่ที่ตัวผู้ใช้ของมันอยู่ดีและในที่สุดพวกเขาก็พบรูปปั้นน้องสาวคนสำคัญของสึคาสะจนได้เซ็นคูจึงไม่รอช้าเทน้ำยาคืนชีพลงไปบนรูปปั้นในทันทีดูเหมือนว่าในที่สุดสึคาสะก็ได้พบกับน้องสาวคนสำคัญอีกครั้งในรอบหลายพันปีจนได้ และตอนนี้ทุกอย่างก็กำลังดำเนินไปได้ด้วยดีแต่สุดท้ายบอสใหญ่ในศึกครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่สึคาสะแต่เป็นมือขวาของสึคาสะเฮียวกะนั่นเองเฮียวกะได้แอบสั่งให้โฮมุระลอบวางระเบิดถ้ำปาฏิหาริย์นั่นเลยทำให้ตอนนี้พวกเซ็นคูไม่สามารถสร้างน้ำยาคืนชีพเพิ่มขึ้นมาได้แล้วและจากนั้นเฮียวกะก็ได้ดำเนินแผนต่อเขาได้แทงหอกไปหาน้องสาวของสึคาสะพร้อมพูดว่าไม่ว่าจะซุ่มโจมตีจากข้างหลังหรือตั้งใจจะฆ่านายในตอนหลับมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้เลยสึคาสะแต่ตอนนี้เมื่อนายมีบางสิ่งต้องปกป้องขึ้นมาอะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้นเยอะเซ็นคูที่เข้าใจสถานการณ์จึงรีบเข้ามาช่วยสึคาสะแต่แล้วเขาก็โดนเฮียวกะฟาดตกหน้าผาไปพร้อมกับสึคาสะเฮียวกะเองก็กระโดดลงตามหน้าผาไปด้วยในขณะเดียวกันทุกคนรู้ดีว่าหน้าผานี้มีน้ำตกที่เชี่ยวมากถ้ากระโดดลงตามไปด้วยอย่างนั้นมีแต่ตายกับตายอย่างเดียวแต่ดูเหมือนว่านี่จะเป็นแผนของเฮียวกะเฮียวกะนั้นรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ กระแสน้ำนี้เขาก็ศึกษามาเป็นอย่างดีว่ามันจะมาจบลงตรงนี้แบบที่ไม่เป็นอันตรายอะไรมากและตอนนี้ก็ไม่มีใครตามมาช่วยสึคาสะกับเซ็นคูได้ทันเวลาแล้วโอกาสนี้เป็นโอกาสทองมากที่เฮียวกะจะได้ทำลายพละกำลังสุดแข็งแกร่งกับวิทยาศาสตร์สุดชาญฉลาดทิ้งไปแต่ถึงอย่างนั้นเฮียวกะก็ยังไม่รีบลงมือเขาเริ่มพูดอุดมการณ์ของตัวเองให้เซ็นคูฟังเฮียวกะนั้นต้องการจะคัดสรรแค่คนพิเศษเท่านั้นที่ควรอยู่รอดส่วนคนธรรมดาเขาก็ตั้งใจจะให้มันหายไปซะแต่สุดท้ายเซ็นคูก็ไม่เห็นด้วยถึงโลกนี้มันจะไม่พอให้คน 7,000 ล้านคนอยู่ร่วมกันได้เหมือนเดิมก็ตามแต่เรื่องการตัดสินใจว่าใครจะอยู่หรือไปมันก็ควรช่วยกันหาทางออกไปด้วยกันเพราะนั่นคือหนทางของวิทยาศาสตร์แต่เฮียวกะนั้นก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าเซ็นคูนายมีพลังวิทยาศาสตร์ที่สุดยอดทำไมไม่ลองมาร่วมมือกับฉันช่วยคัดสรรคนและครองโลกไปด้วยกันล่ะยังไงซะถ้าเราร่วมมือกันก็ไร้เทียมทานอยู่แล้วแน่นอนเซ็นคูเบื่อที่จะฟังเฮียวกะพามแล้วเขาจึงได้ปาหินใส่เฮียวกะอย่างร้อนรนแต่นั่นมันก็เป็นแผนของเซ็นคูเซ็นคูหลอกล่อให้เฮียวกะไขว้เขวเพื่อให้สึคาสะเข้าโจมตีดูเหมือนตอนนี้เฮียวกะจะเจอของจริงเข้าแล้วเพราะว่าเขากำลังโดนสุดยอดพละกำลังและวิทยาศาสตร์ร่วมมือกันเข้าสั่งสอนแต่ด้วยแผลที่ปอดของสึคาสะนั้นมันก็ได้ทำให้สึคาสะมีพละกำลังที่อ่อนแรงลงไปมากแต่นั่นท้ายที่สุดแล้วเมื่อวิทยาศาสตร์รวมเข้ากับพละกำลังเฮียวกะก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาในตอนนี้ ดูท่าว่าสองยักษ์ใหญ่ในโลกยุคหินจะเป็นฝ่ายชนะในศึกครั้งนี้และเมื่อการต่อสู้จบลงในเช้าวันต่อมาอาณาจักรวิทยาศาสตร์และอาณาจักรสึคาสะจึงร่วมมือกันอย่างสมบูรณ์และดูเหมือนตอนนี้อาการของสึคาสะจากการที่โดนเฮียวกะแทงไปที่ปอดนั้นเขาก็กำลังเข้าสู่อาการโคม่าอย่างหนักสึคาสะที่รู้ตัวว่าใกล้ตายแล้วเขาจึงได้บอกสถานที่ที่เขาทำลายรูปปั้นทั้งหมดให้อูเคียวรู้ดูเหมือนว่าสึคาสะจะจำรูปปั้นที่ตัวเขาเองทำลายได้หมดเลยส่วนด้านโคมเมื่อชนะศึกเขาก็รีบแจ้งให้คนในหมู่บ้านรู้ในทันทีว่าอาณาจักรวิทยาศาสตร์ชนะแล้วแต่เมื่อคนในหมู่บ้านถามว่าไม่มีใครตายใช่ไหมโคมก็ได้ชะงักไปแต่เขาก็ได้ฮึดขึ้นมาอีกครั้งพร้อมบอกว่าแน่นอนและนั่นก็แน่นอนจริงๆครับเพราะสงครามครั้งนี้เซ็นคูบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าจะต้องไม่มีใครตายอย่างแน่นอนเซ็นคูพยายามหาวิธีรักษาสึคาสะอย่างเต็มที่แต่ด้วยบาดแผลของสึคาสะมันลึกเกินไปกว่าจะรักษาได้เซ็นคูจึงคิดได้ว่ามันมีทางเลือกเดียวเท่านั้นที่จะรักษาสึคาสะได้นั่นก็คือการทำให้สึคาสะกลายเป็นหินอีกครั้งเพราะในสภาพการกลายเป็นหินนั้นเมื่อใช้น้ำยาคืนชีพปลุกขึ้นมาเซลล์ทุกเซลล์จะได้รับการซ่อมแซมตัวเองใหม่นั่นจึงเป็นทางรอดเดียวของสึคาสะแต่ตอนนี้เซ็นคูก็ยังไม่รู้วิธีที่จะทำให้สึคาสะกลายเป็นหินและเขาก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่ปีกว่าจะรู้เรื่องนั้นแต่เซ็นคูให้สัญญากับสึคาสะเลยว่าเขาจะต้องหาปริศนาของแสงสีเขียวนั่นให้เจอให้ได้อย่างแน่นอนดังนั้นจนกว่าจะถึงวันนั้นเซ็นคูจึงอยากแช่แข็งสึคาสะไว้ก่อนสึคาสะเมื่อได้อย่างนั้นเขาก็ตอบตกลงในทันทีเนื่องจากสึคาสะเชื่อใจในตัวเซ็นคูเป็นอย่างมากและก่อนที่เซ็นคูจะแช่แข็งสึคาสะเขาก็ได้พูดยอมรับสึคาสะอย่างหนึ่งนั่นก็คือหลายคนที่สึคาสะฟื้นคืนชีพขึ้นมานั้นทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสามารถที่ดีและจำเป็นกับสถานการณ์ต่างๆทั้งนั้นและจากนั้นเมื่อเซ็นคูพูดจบเขาก็ได้ใช้สิ่งประดิษฐ์แช่แข็งสึคาสะเพื่อไม่ให้ร่างกายสึคาสะเน่าเปื่อยและเพื่อรอ วันที่เซ็นคูไขปริศนาแสงสีเขียวได้สำเร็จ และวันนั้นเอง พวกเขาจะต้องได้เจอกันอีกครั้งเป็นอย่างแน่นอน และตอนนี้เซ็นคูก็เตรียมพร้อมออกเดินทางเพื่อเป้าหมายขั้นต่อไปแล้ว นั่นก็คือเซ็นคูเขาต้องไขปริศนาลำแสงสีเขียวให้ได้ เพื่อมาช่วยสึคาสะและช่วยมนุษยชาติทั้ง 7,000 ล้านคนบนโลก ดังนั้นก้าวต่อไปของอาณาจักรวิทยาศาสตร์ก็คือการออกทะเลเดินทางข้ามโลก เพื่อไขปริศนาทั้งหมด และนี่เองก็เป็นอันจบ Dr.Stone ซีซั่น2